โยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผม Falanchannel นะครับ วันนี้นะครับเราจะไปกินข้าวกันที่ครัวทองแดงนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ จังหวัดหนึ่งนะครับแต่บอกไม่ได้ว่าจังหวัดอะไรนะครับ ก็เราจะไปกินข้าวที่ครัวทองแดงกันครับ จะเป็นยังไงครับไปติดตามชมในคลิปเลยปะ
I'm trying to touch the states this time. 2021. Yeah, show 'em I can still rap though.
Now I'm in the game, I was on the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it with the Beamer, now I want the Benz. Spending all the back like here I go again. Outside says chirp, now the camera phone. Told you I'ma make, keep the channels on. Why you acting different when the camera's on? Why you acting different like your paper long? 8 day wake up and I
โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับผมถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับครัวทองแดงก็เดี๋ยวดูอินเสิร์ตสวยๆนะครับ ด้วยอร่อยมากครับท่านผู้ชมของครัวทองแดงครับ อร่อยมากเด้ออร่อยจนจะหมดแล้วครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีตู้ให้อาหารปลาด้วยนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เป็นเวลา3 โมงเย็นนะครับ ผมก็ได้กลับถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Falanchannel ด้วยนะครับ และกดติดตามเพื่อมุ่งสู่300 Subscriber